โปรดทราบครับที่นี่สถานีลาดกระบังที่นี่สถานีลาดกระบัง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงขบวนรถโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านนำขึ้นลงขบวนรถให้ครบถ้วนเรียบร้อยนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 2 เป็นขบวนรถธรรมดาที่ 277 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีกบินทร์บุรี โปรดทราบครับผู้โดยสารที่โดยสารระหว่างทางขึ้นทางลงผู้โดยสารที่โดยสารระหว่างทางขึ้นทางลงโปรดขยับเข้าด้านในด้วยครับ